สวัสดีเช้าวันที่แปดครับผม ตอนนี้มีรถเข้ามารับงานที่เป็นรถจีนเยอะมากเลยครับ น่าจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับผม แล้วก็มีฝั่งนี้อีกนะครับ สี่คันนะครับผม ห้าคัน แล้วก็จะมีคันสีน้ำเงินจอดอยู่ฝั่งนู้นอีกหกคัน เจ็ดคันกับตรงฟงนะครับ แปดคันนะ นู่นครับ เห็นนะครับ สายจีนล้วนๆครับผม ยุคนี้สมัยนี้ต้องรถจีนครับผม ครับ ถ้าเราใช้มันถูกที่ถูกเวลาก็วิ่งหาเงินได้ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงครับ นี่ครับ อันนี้วิ่งมีแต่หาดใหญ่กันทั้งนั้นนะครับเนี่ย อย่างคันข้างหน้านี้ก็น่าจะไปหาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาวิ่งสายประจำเขาก็น่าจะเป็นหาดใหญ่นะนะครับ คันนี้ก็น่าจะรอไปหนองคายครับ แล้วก็จะมีคันแดงนู้นไปหนองคาย คันน้ำเงินก็ไปหนองคายครับ แต่ตรงฟงนี้ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ ไม่ได้ถามไม่ได้คุยแกเลย อืม เป็นรถแบบรถใหม่หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นรถที่แบบเขามาร่วมใหม่หรือเปล่า ไม่เคย ไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิถีชีวิตคนขับรถงานห้างครับ งานห้าง งานห้างนะครับ ไม่ใช่งานห้างๆนะครับ <laughs> นี่ครับ มีทุกสีครับผม มีทุกสีนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถสวนอู่ทองนะครับผม ที่แบบสีแจ่มๆนะครับผม สไตล์รถจีนก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับผม สวยดีครับ ข้างล่างมันเสียงดังนะครับ เสียง เสียงรถเสียงดังมาก ผมก็เลยไม่อยากลงไปข้างล่างครับ รอล็อกซีนอยู่ครับตอนนี้ รถคันสีน้ำเงินนี่เป็นบริษัทเดียวกันกับผมนะครับ แต่ว่ามาวิ่งร่วมคนละที่กันนะครับ มาวิ่งร่วม ผมวิ่งร่วมอยู่ที่ อีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนรถคันสีน้ำเงินนี้จะวิ่งร่วมอยู่กับอีกที่หนึ่งครับ ก็คือร่วมอยู่กับบริษัทสวนอู่ทองนะครับ นี่ครับ คนขับ ดูคันนี้ถอยมาแล้วครับ คันนี้ถังก๊าซแปดไปครับ สเปคแบบธรรมดาเลยครับ นี่ครับ ดู โอ้โห ครบทีมครับผม นี่ครับ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่า น่าสนใจแล้ว อ๋อ คันนี้ช่วงล่างเป็นถุง <laughs> ครับ หล่อๆครับ ภายใน วี ไอ พี ครับผม รถสวนอูทอง ดูดีอย่างเยอะ สายบรรทุกจีนครับผม ของแท้เลยครับ เป็นเช้าที่วุ่นวายมากวันนี้ อ้าว ยังไม่ได้ออกอีกเหรอเนี่ย <laughs> อยู่ในคลังสินค้าถ่ายมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวปิว อยู่ในคลังถ่ายมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมปิวนะครับ <laughs> มันมีกฎอยู่นะครับทุกคนนะ ก็ยังไงก็รับชมกันอยู่บนรถดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมรอล็อกซีลอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตู้แล้วนะครับ ได้ตู้แล้วก็รอล็อกซีลอยู่ครับ สายรถจีนครับผม ถ้าใครมีรถจีนก็สามารถมาวิ่งร่วมได้นะครับ หรือไม่ก็ผมแนะนำเลยให้เป็นรถรถรถแก๊สดีกว่านะครับ ถ้าเป็นรถน้ำมันนี่น่าจะยากครับผม น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับบางรถบางคันเนี่ยอย่าง อย่างเงี้ยเขาก็เอาหกล้อมาวิ่งนะครับ นะครับหกล้อเป็นหกล้อ หกล้อแปลงเป็นสิบล้อนะครับ อันนี้เขาก็วิ่งเขาก็อยู่ได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ คนขับเขาก็เขาก็โอเคครับ ถ้าคนขับโอเคทุกอย่างก็โอเคหมดแล้วเนาะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ถ่ายไปเยอะเดี๋ยวมีปัญหานะครับ